สวัสดีครับ อยู่กับสองคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับผมเมื่อนี้มีเซอร์ไพรส์ครับจากคุณพ่อนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอดี อาจารย์นักดนตรีเฮาปกติ จะบ่ได้รางวัลหน้าเวทีนำนะครับ คือผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ผู้ปิดทองหลังพระนะครับ พี่น้อง แต่ว่าแฟนคลับผู้ใดที่จะมอบรางวัลให้ทีมนักดนตรีพ่อก็ยินดีนะครับ อ่าสิมอบ ทั้งพ่อก็ได้ทั้งแอดมินก็ได้หรือว่าจะมอบอาจารย์นักดนตรีแต่ละคนก็ได้นะครับ ยินดีผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนะครับ พี่น้องครับบ่มีโอกาสที่มาฟ้อนหน้าเวทีน้ำเพลินบ่มีโอกาสที่จะหาแฟนคลับน้ำเพลินแต่ว่าเฮ็ดโดยใจหรือมื้อนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอาจารย์นักดนตรีครับผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงนะครับโอเคครับ อ่าครับอ่าค่าขนมค่ากาแฟครับค่าขนมค่ากาแฟนะครับ
อ่า
อ่าครับ
สอบถามความรู้สึกนะครับ เป็นจังไงครับ
เอ่อ
คือเห็นลงมารับติปดูอยู่ครับเนี่ย
<laughs> มันเมื่อยอยู่ครับแต่ว่าเราก็มีแรงใจสู้ครับ
ครับ เป็นทีมนะครับ เป็นทีม
เอาอาจารย์โบตันอ่าอาจารย์เลิศนะครับ
อาจารย์เลิศอาจารย์ตุ้ยหนุ่ยอาจารย์โบตันนะครับ คืนนี้ไม่เต้นหักคนละหนึ่งร้อยนะครับ
อ่ะอีกอีกคนหนึ่ง
ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ ได้รับแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นกำลังใจกำลังใจขึ้นไหมครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์หนวดอาจารย์หนวดอาจารย์หนวด
ก็ดีขึ้นครับ
อาจารย์ตะอาจารย์ตะ
กำลังใจในการเห็นงานนะครับผม
ครับแม่นครับ
บรรยากาศการเห็นงานวงเขาเป็นจังไดนะครับผม
บรรยากาศในวง
เนี่ย
ก็ดีครับ
เอาเอาฝาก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 
หนาวครับเมื่อนี้ฝนตกบรรยากาศ
ครับอากาศดีครับบรรยากาศดีสุดยอดเลยครับผมมักแบบนี้แหละครับ
<laughs> ครับผม
มันไปทำงานได้แบบสบายใจบ่ต้องไป
นี่คือทีมงาน ของคำผุนร่วมมิตรครับเบิ้งเอาลงครับนี่ผู้ใดโสดผู้ใดบ่โสดพี่น้องก็ลองสืบสืบเอาเด้ออ่าลองสืบสืบเอาผู้ใดโสดบ่โสดบ่
เครียดครับ
เอาทางนี้ครับ
โสดอยู่ครับยามนี้ครับ
นี่ครับแต่ละคนครับ
ออกออกบ้านกิโลหนึ่งโสดครับ
ออกมากิโลหนึ่งเสิร์ตเนาะตะกี้
เมียมีแล้วแต่ว่าผู้สาวท่านมี
อยากอยากอยากให้พี่น้องเห็นเล่าเด้อตะกี้นี่ว้ายไอ้หนุ่มผมยาวนะครับพี่น้องว่าธรรมดา
อ่า
อ่าหนุ่มผมยาวหล่อมากครับ
เดี๋ยวนี้บ่บ่ยากหรอกครับสั่นนะครับ
สั่นแล้วยังสั่น
ผมครับ
โบ
คนก็สั่นครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจครับ ผู้ใดจะให้ติ๊บบอกได้เลยนะครับ ยินดี อาจารย์นักดนตรียินดีครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับ นี่นะครับ หายไปแล้ว นี่นะครับ ไปแล้วครับ บางคนก็ขึ้นประจำการนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ
ประมาณประมาณ
คลิปสั้น
ประมาณได้สองชุดยี่สิบครับ
ๆนี่นะครับเด้อ
ว่าถ้าถ้าเอาขึ้นตอนนี้นะ
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
เขาอยากขึ้นมา